สวัสดีค่ะพี่น้องสุขุสุขคนมื้อนี้เนาะสิมาอันเว้าพื้นความฝันเด้อความฝันแม่ม่านน้อยแม่ม่านน้อย <laughs> นี่นะคะน้องเปรี้ยว น้องเปรี้ยวสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
เป็นจังไดเนาะเดี๋ยวนี้นะจักเดือนเลยเฮ้ย
6 เดือนค่ะ
6 เดือน เฮ้ยเฮ้ยอันเขาว่าอันแม่ม่านฝันนั่นฝันแม่นเลยเมื่อคืนนี่ฝันอยู่บ่เฮ้ย
ฝันเห็นงูน้อย
ฝันเห็นงูน้อย อันนี้ท้องแรกมันบอกยับก่อน
ท้องแรก
<laughs> เลือกเลขนะ <laughs> ยับใกล้ๆก่อนท้องแรกสบน้องเปรี้ยว
ใช่ค่ะท้องแรก
ตอนนี้6 เดือน 6 เดือนแล้วฝันว่าจังไดเราดู
ฝันเห็นงูน้อยเข้ามาในบ้าน แล้วข้อยก็แนมเบิ่งแล้วข้อยก็ตื่นเลย
เห็น อันเห็นงูเข้าบ้าน
อ่ะ
งูนี่ ต้องบ้านเลขที่เนาะเฮ้ยเนาะ
แม่นบอกเออมาเฮ้เนาะพี่เป้เนาะ
เออเพราะว่ามันเข้าบ้านเด้ซ่ะ
อืม
บ้านเลขที่หยังเว้ามา
บ้านเลขที่อย่างเนาะบ้านเลขที่ที่ฝันบ่หรือว่าเลขที่ข่อย
บ้านเลขที่ที่ตัวอันตัวฝันเห็นหั่นแหละ มีจักหลังเดี๋ยวนี้นะมันคือเฮือนหลายหลังเนี่ย
71
71แนน
ขา
ตัวพายอยู่ไหนเฮ้ยคักเลยเนาะ
คืออยู่ใดค่ะ 71
71 7117เอ้าเฮ้ยตรงกับเลขอันนั้น
นี่เพอคนลุกเลยโอ้ย
ตรงกับเลขอันนี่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 วันเกิดของอัน เพิ่นซื้อหยังนะเฮ้ย องค์ที่เด้อนะ
อ๋อบอก
ห่าน
ไม่รู้จักเลย
พี่น้องเอ้ยจัดเด้อมากระจัด
17นะคะ 1771นะคะเอาเลยเด้อ
เออ 1771 งวดนี่นะโอ้โหก็เป็นความหวังเลยเนาะเฮ้ยเนาะ
ลองเบิ่งนะคะแม่ม่านได้ค่ะ
ลองเบิ่งเออแม่มานท้องแรกซ้ำได้พี่น้องเอ้ย
น่าจะมานนะคะ
แมนแมน อาสิมานบ่มานงวดนี้สิมานงวดใด อันเลขออกแล้วฮันเข่าบ่เข่าก็โตไปโตมันเนาะค่ะขอบคุณน้องเปรี้ยวหลายๆจ้าสวัสดีจ้า